ข่าวดีแชร์ได้
คนขับรถไฟช่วยน้องวัวให้ปลอดภัย ข่าวดีแชร์ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเรื่องราวของรถไฟสายใต้ขบวน สี่ห้าสอง สุไหงโกลก นครศรีธรรมราช ต้องจอดฉุกเฉิน เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างป้ายจอดรถ สถานีปากคลอง ตำบลชัยบุรี อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
กำลังจะข้ามถนนครับรถไฟจะชนวัวครับ อ่านี่ มันมาวันติดอยู่ที่ที่หัว รถไฟต้องจอดครับ รถรถไฟต้องจอดให้วัวครับ คนขับรถไฟไปชนวัวข้ามไปฝั่งนู้นครับ รถไฟเกือบชนวัวไปครับวัวมันเมื่อกี้รถไฟเบรกให้นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณเลยมากขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากมันขอบคุณมาก ไปแล้ว
เนื่องจากน้องวัวชนกำลังเดินข้ามทางรถไฟแต่ไปไม่รอดเพราะติดเชือกสายจูง คนขับรถไฟต้องกลายเป็นคนจูงวัวชนเองพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อความปลอดภัย น้องวัวก็น่ารักไม่ดึงดันขัดขืน ยอมวิ่งข้ามฝั่งไปโดยดีเหมือนจะรู้เรื่อง แถมยังหันมาผงกหัวส่ายหางไปมาเหมือนจะบอกว่าขอบคุณมากครับพี่